ประกาศโรงเรียนศรียานุสรณ์เรื่อง เจตจำนงสุจริตในการบริหารงานโรงเรียนศรียานุสรณ์ ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติให้ความเห็นชอบยุทธศาสตร์ชาติ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตระยะที่สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และให้ความเห็นชอบ โดยให้หน่วยงานภาครัฐตามแนวทางและมาตรการยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามทุจริต สู่การปฏิบัติตามแผนงานบูรณาการและป้องกันปราบปรามการทุจริต และประพฤติมิชอบที่กำหนดไว้ว่า ประเทศไทยใสสะอาดไทยทั้งชาติต้านทุจริต Zero Tolerance and Clean Thailand ร่วมกันพร้อมรับการติดตามตรวจสอบการปฏิบัติงานตามเจตจำนงอย่างจริงจัง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจันทบุรีตราด ให้ความสำคัญกับการบริหารงานด้วยคุณธรรมและความโปร่งใส ตามนโยบายนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในการส่งเสริม การบริหารราชการแผ่นดินที่มีธรรมาภิบาล และการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในภาครัฐ ตามประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คู่มือการปฏิบัติตามข้อบังคับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานว่าด้วยจรรยาข้าราชการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และตามคู่มือการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ Integrity and Transparency Assessment ไอ ที เอ ของสำนักงานคณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ และสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ โรงเรียนศรียานุสรณ์บริหารงานและจัดการโดยเน้นวัฒนธรรมขององค์กรที่ ครอบคลุมด้านความโปร่งใส ด้านความพร้อมรับผิดชอบ ด้านความปลอดปลอดการทุจริต ด้านคุณธรรมการทำงาน และเชื่อมั่นว่าความประพฤติของข้าราชการและบุคลากรทุกคนในสังกัดจะต้องตอบสนองนโยบายดังกล่าว ดังนี้ข้าพเจ้า นายสมพงษ์เปรมปิยศรีผู้อำนวยการโรงเรียนศรียานุสรณ์ และคณะผู้บริหารโรงเรียน พร้อมจะส่งเสริมสนับสนุน ให้ข้าราชการและบุคลากรในสังกัดทุกคน ปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ คุณธรรม ยึดความโปร่งใส เน้นประสิทธิภาพให้เกิดประสิทธิผล พร้อมที่จะรักษาผลประโยชน์ของรัฐ และมอบความเป็นธรรมแก่ประชาชน อย่างเสมอภาคและเท่าเทียม และขอแสดงเจตจำนง ต่อข้าราชการทุกคนว่าข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่การบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ ด้วยสำนึก และตระหนักในความรับผิดชอบชั่วดี จะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ เต็มสติปัญญาความสามารถด้วยความสุจริตเที่ยงตรง มีสติยั้งคิด มีจิตสำนึก รักสถานที่ทำงานให้บังเกิดประโยชน์สูงสุด โดยยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารงานที่จะยืนหยัดต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ทั้งนี้เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนดังนี้ หนึ่ง ปฏิบัติงานทุกขั้นตอนตามกฎหมาย ระเบียบและข้อบังคับอย่างครบถ้วน ตลอดจนส่งเสริมให้บุคลากรปฏิบัติงานตามกฎหมาย ระเบียบและข้อบังคับที่กำหนดอย่างเคร่งครัด สอง ปลูกฝังและสร้างความตระหนักรู้ค่านิยมในการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน รู้จักแยกแยะประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมในหน่วยงาน สาม ไม่ยอมรับพฤติกรรมการทุจริตคอร์รัปชัน และไม่ทนต่อการทุจริตที่จะก่อให้เกิดการลงโทษทางสังคม Social Sanction อันจะส่งผลให้บุคลากรในโรงเรียนศรียานุสรณ์เกิดความละอาย และความกลัวที่จะกระทำการทุจริตคอร์รัปชัน สี่ ปลูกฝังจิตสำนึกให้ผู้เรียนของโรงเรียนศรียานุสรณ์ตระหนักถึงผลร้ายและต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน ห้า ประสานงานให้ความร่วมมือในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตกับหน่วยงานต้นสังกัด และร่วมจัดนิทรรศการความรู้ เพิ่มช่องทางการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ รวมทั้งติดตามและประเมินผลการป้องกันและปราบปรามการทุจริตทุกรูปแบบอย่างเต็มความสามารถ ข้าพเจ้าขอยืนยันว่าโรงเรียนศรียานุสรณ์เป็นส่วนราชการที่ป้องกันและปราบปรามการทุจริตให้มีความโปร่งใสและตรวจสอบได้ จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ประกาศณวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่